อยากกินอาหารทะเลฝรั่งเศสที่รสชาติดีและราคาไม่สูง เตรียมกระดาษและปากกาจดชื่อร้านนี้ไว้ได้เลยนะคะ ร้าน Chez Michel ร้านอาหารทะเลสไตล์ฝรั่งเศส ที่หน้าตาร้านธรรมดา แต่รสชาติไม่ธรรมดา แถมราคาไม่สูงนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารทะเลกันนะคะ ระหว่างรออาหารทะเล เขาก็มีของทานเล่นมาเป็นของทะเลเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ bicanon นะคะ หรือว่า sea snail นะคะ เป็นของทะเลที่อยู่ในฤดูของเขานะคะ วิธีทานนะคะ เอาไม้จิ้มมานะคะ เล็กๆนะคะ ไม่ได้คมมาก หยิบ sea snail ขึ้นมานะคะ เนื้อมันจะนิดเดียวนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะจิ้มในมายองเนสค่ะ รสชาติจะเค็มๆมันๆนะคะ เหมาะสำหรับทานเป็นกับแกล้ม รออาหารมาค่ะ starter ที่เพนนีสั่งนะคะ เป็นอาหารง่ายๆนะคะ เป็น grilled mackerel นะคะ mackerel เนี่ยคล้ายๆปลาทูนะคะ ตระกูลเดียวกัน เป็นปลาที่ราคาไม่สูงนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อย แล้วก็มีมันของปลาที่ทำให้กินเรารู้สึกว่ามันนวลปากนะคะ ทานกับ ratatouille ก็คือเหมือนเป็นสตูผัก มีผักหลายอย่างเลย ซอสเขียวๆนี้ก็คือ pesto sauce นะคะ ความมันของปลา mackerel นะคะ กับซอสผักที่มีมะเขือเทศนะคะ เป็นตัวชูโรง มันจะตัดกันนะคะ เข้ากันได้ดีค่ะ เนื้อปลานะคะ เนื่องจากมันตระกูลเดียวกับปลาทูนะคะ mackerel มันก็จะเนื้อคล้ายๆกันสีเข้มนะคะ สีเข้ม แล้วมันก็จะมันๆนะคะ มีกลิ่นนิดนึง เพราะว่าปลาตระกูลนี้มีกลิ่นหมดนะคะ แต่ว่ามันอร่อยค่ะ สำหรับคนที่เป็น vegetarian นะคะ มาร้านซีฟู้ดเขาก็ยังมี option ให้เลือกนะคะ อันนี้เพนีแนะนำเป็นเห็ด chanterelle นะคะ เป็นเห็ดท้องถิ่น ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่ในฤดู เห็ด chanterelle เมืองไทยมีนะคะ แต่ว่าเป็น import และราคาสูง เพราะฉะนั้นถ้ามาปารีสก็ควรจะทานนะคะ เพราะว่าราคาไม่สูงมาก เขาจะเสิร์ฟแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว เห็ดเนี่ยเขาจะเสิร์ฟกับไข่ต้มนะคะ แต่เป็นไข่ต้มที่เป็นยางมะตูมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาแล้วเนี่ย ไข่ที่ข้างในนะคะ ที่มันยังเยิ้มอยู่นะคะ มันเหมือนจะเป็นซอสนะคะ ที่คลุกเคล้ากับเห็ดนะคะ กินแล้วมันจะเข้ากันดีค่ะ ทานซีฟู้ดนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ bouillabaisse bouillabaisse นะคะ มันก็คือซุปทะเล Fisherman soup นะคะ คือชาวประมงเนี่ยเขาตกปลามา เขาก็มีเปลือกหอยเปลือกปูทุกอย่างนะคะ ต้มรวมกันกระดูกปลาเป็น bouillabaisse เป็นอาหารคนจนนะคะ พูดง่ายๆ แต่ว่าสมัยนี้นะคะ ซุปเนี้ยแพงมากนะคะ ไปทานที่ไหนแพงทุกที่ค่ะ สีมันค่อนข้างส้มมาจากมะเขือเทศ แล้วก็ saffron นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน spice ที่แพงที่สุดในโลกนะคะหญ้าฝรั่นนะคะ saffron ทำให้ซุปนี้มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ส่วนซีฟู้ดที่จะอยู่ในนี้ไม่มีกำหนดตายตัวว่าจะต้องเป็นปลาอะไรหอยอะไรนะคะ แค่เป็นของซีฟู้ดที่แบบเหลือๆพูดง่ายๆนะคะ ที่ชาวประมงเขาจับมาได้ อย่างอันนี้ที่เราได้มาก็เป็น lobster นะคะ เป็น blue lobster อันนี้น่าจะเป็น bass เนาะ ดูมันเหมือน sea bass ก้าม lobster นิดนึง หนึ่งก้ามนะคะ แล้วก็หอยตลับก็เป็น clam ทั่วไปนะคะ มีผักนิดหน่อย มีมะเขือเทศ แล้วก็มี peas นะคะ peas ตอนนี้ก็ in season นะคะ ไม่ใช่ frozen pea แบบที่เมืองไทย รสชาติของมันเนี่ย จะหวานกว่า frozen pea เยอะมาก เมนูสำหรับคนคิดถึงข้าวนะคะ ขาดข้าวไม่ได้แต่ก็ยังอยากทานซีฟู้ดนะคะ ของเราวันนี้นะคะเป็น John Dory นะคะ ปลาอันนี้มีหลายชื่อนะคะ อีกชื่อหนึ่งคือ Saint Pierre นะคะ ชื่อเนี้ยมันก็ ถ้าใครเคยเห็นปลาตัวนี้แบบสดๆนะคะ เขาจะมีจุดอันนึงอยู่ที่ข้างตัวนะคะ เขาบอกว่าจุดเนี้ยบางคนเขาเรียกว่า evil eye นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นตาปีศาจนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ตอนที่พระเจ้า จับปลาตัวเนี้ยมันเป็นรอยนิ้วมือค่ะ ก็เลยเป็น thumbprint อันนี้นะคะ ถึงเรียกว่า John Dory เพราะฉะนั้น John Dory ทุกตัว มีจุดนี้นะคะ ของแท้นะคะ มีจุดนี้ ปลาเนี้ยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าใครเคยแล่ปลา ปลาเนี้ยจะแล่ได้ 3 ชิ้นใน 1 ข้าง สำหรับปลา John Dory เนี่ย ปกติเราก็เอามาทอด pan fry นะคะ แล้วก็ทานกับริซอตโต้ อันนี้ริซอตโต้เราดำนิดนึงเพราะว่า เป็น squid ink นะคะ หมึกปลาหมึก ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรสับๆเล็กน้อยนะคะ ริซอตโต้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับข้าวต้มแห้ง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ แต่ว่ามันรสชาติมันจะ creamy เนื่องจากมีการใส่แบบ นมเนยหรือว่า ครีมลงไปนะคะ ริซอตโต้ที่ดีเนี่ย มันจะต้องไม่ข้นเกินไป เห็นไหม consistency นี้ใช้ได้นะคะ consistency นี้ใช้ได้สำหรับริซอตโต้นะคะ จอห์นโดรี่เนี่ยเป็นปลาที่ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเนื่องจากว่ามันทานง่ายก้างไม่เยอะนะคะ แล้วเกล็ดปลาเนี่ยก็ชิ้นไม่ได้ละเอียดมากนะคะ ทำให้เป็นที่นิยม ถ้าใครมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็ถามหาได้นะคะจอห์นโดรี่แต่คนฝรั่งเศสไม่เรียกว่าจอห์นโดรี่เขาเรียก Saint-Pierre นะคะ ก็ถ้าดูในเมนูมีคำว่า Saint-Pierre สั่งได้เลยคือปลาจอห์นโดรี่ค่ะ ของหวานของคนฝรั่งเศสนะคะ ก็จะง่ายๆ อย่างอันนี้นะคะเป็น traditional French dessert นะคะ คือ clafoutis นะคะ clafoutis เนี่ยมันเหมือนเป็นแป้ง แล้วก็มีนม มีไข่นะคะ แต่ส่วนที่ทำให้ clafoutis ดังเนี่ยก็คือเขาจะผสมกับผลไม้ต่างๆ traditional เนี่ยก็คือ cherry ซึ่งตอนนี้มันอยู่ใน season ปกติเนี่ย clafoutis พอเขาทำเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการโรย icing sugar นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีโรย icing sugar บางทีเนี่ยเขาจะเสิร์ฟกับครีม แต่เจ้าเนี่ยเขาไม่เสิร์ฟกับครีม เขาเสิร์ฟกับวานิลาไอศครีมค่ะ จะเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยนะคะ แป้งมันจะหวานๆ แต่ว่าเนื่องจากมันมีผลไม้ในที่นี้เป็นเชอรี่ มันก็จะมีอมเปรี้ยวตัดนิดนึง ปารีสยังมีของอร่อยอีกเยอะโปรดอย่าลืมกดติดตามเชฟเพนนีนะคะ